ตื่นรู้อย่าง ผ่อนคลายอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็สังเกตสิ่งที่ เป็นอุปสรรค ต่อการ ส่งความรู้สึก ตื่นรู้ อย่างผ่อนคลายไว้ จิตใจเรา ยังยินดี ในความจำ ยังยินดี ในความคิด ความ ปลอดโปร่ง ผ่องใส ในปัจจุบัน เกิดขึ้นไม่ได้ ในการ นั่งสมาธิแต่ละครั้ง ให้ได้สำรวจ ความพร้อม ของจิตใจเรา ถ้าเราเห็นความ ดื้อรั้น อยู่ในใจ จิตใจยัง อยากจะ คิด เรื่องนั้นเรื่องนี้ ยัง ไม่กระตือรือร้น ยังไม่เต็มใจ ในการภาวนา ต้องใจเย็นๆพูดคุยกับตัวเอง ให้ข้อคิดตัวเอง เราระลึกอยู่ ในประสบการณ์ ในอดีต เปรียบเทียบ ระหว่างโอกาสที่จิตใจเรา หลง อารมณ์ และโอกาสที่ จิตใจไม่หลงอารมณ์ อย่างไรดีกว่า อย่างไรให้ความสุข กับเรามากกว่า อย่างไรเป็นประโยชน์มากกว่ากัน นั่งสมาธิ ก็เพื่อปล่อยวาง ปล่อยวางความ ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ ถ้าเราปล่อยให้จิตใจ จินตนาการไป วิ่งไปวิ่งมาในเรื่องราวต่างๆ ก็น่าจะถือว่าเป็นการเสียเวลาเปล่าๆ แต่ในขณะเดียวกันเราจะห้าม จิตไม่ให้คิดเลย ก็คงห้ามไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นความคิดที่เกิดขึ้นในสมอง ก็ไม่ต่าง จาก รูปจากเสียงจากกลิ่นจากสัมผัส จากอารมณ์ที่มาสัมผัส อายตนะอื่น สิ่งที่สำคัญ ที่สุดสิ่งที่เราทุกคนรับผิดชอบได้ ก็คือการต้อนรับและไม่ต้อนรับ ความยินดีหรือไม่ยินดี ในอารมณ์เหล่านั้น มันความคิด เกิดขึ้น เราไม่ต้องไปทะเลาะกับมันไม่ต้องไป ยินดีกับมัน รู้แล้วว่า ความคิดนี้ ไม่มีทางไป เป็นของวกวน เป็นของไม่มีที่จบ เป็นสิ่งที่ ไม่สามารถเพิ่ม คุณภาพชีวิตของเราได้เลย แล้วตราบใดที่จิตใจยัง มั่วสุมอยู่กับความคิดกับอารมณ์ อย่างนี้ เรากำลัง สะสมนิสัย ที่จะเป็น อุปสรรค ต่อความเจริญก้าวหน้าในธรรม แต่เมื่อเรามีเป้าหมาย ที่ชัดเจน ในการภาวนา คือการเจริญสติให้ต่อเนื่อง ให้เป็นสมาธิความ หนักแน่นความมั่นคง ของจิตซึ่งเป็นฐานะ เป็นฐาน เป็นกรรมฐานของ ปัญญา ต่อไป ปัญญาจะเกิดขึ้น เพราะมีสมาธิ เป็นฐาน สมาธิ เกิดขึ้นเพราะมีสติ ต่อเนื่อง เป็นฐาน สติต่อเนื่องจะเกิดขึ้นเพราะความสำรวม และความ ไม่ยินดี ในอารมณ์ต่างๆที่เกิดดับเกิดดับในจิตใจเรา ในเบื้องต้น ของ การทำสมาธิ ในวันแรกสองวันแรก ของการเข้ากรรมฐานและการปฏิบัติธรรม ความฟุ้งซ่าน ต้องมีอยู่บ้าง ขอให้เรายอมรับว่านี่คือผลกรรม กรรมอะไรก็ วิถีชีวิต เรานั้นเอง เพราะมีวิถีชีวิตที่ยุ่งเกินไป เมื่อเราหยุด เราออกจาก สิ่งแวดล้อม ที่ยุ่งยุ่ง จิตใจเรา ก็ย่อมมีปฏิกิริยาให้เห็นชัดคือฟุ้งซ่าน มันเป็นความดิ้นรน ที่ไม่ต่างอะไรกับคนที่เคยติดยาเสพติด แล้วก็พยายามเลิก อารมณ์ ก็เหมือนยาเสพติด นั้นต้องอดทน ใจเย็น จิตใจเริ่ม จะวิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่รู้สึกตัวแล้ว วาง ว่างเพราะอะไรเพราะว่างเพราะไม่มีคุณค่า ว่างเพราะเป็น สักแต่ว่าอารมณ์เฉยๆ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของใคร ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ธรรมชาติที่ ไม่มีประโยชน์ นั้นเรามีสติรู้แล้วว่าจิตกำลังคิด ก็วางไว้ วางอย่างสุภาพ ไม่ต้องไปก้าวร้าวกับมัน แล้วก็กลับมาอยู่กับงาน กลับมาอยู่กับหน้าที่ กลับมาอยู่กับสิ่งที่มีคุณค่า โดยแท้ นั่นคือภาวะ ตื่นรู้อย่างผ่อนคลาย น้อมจิต ไปสู่ธรรมชาติของลมหายใจ สังเกต ให้ดีว่า จิตใจอยู่กับลมหายใจแล้วมีความสุข ทันที จิตใจสูงขึ้นทันที เมื่อเราเห็นว่าจิตใจที่มีสติอยู่ในปัจจุบัน ดีกว่าเลิศกว่าประเสริฐกว่า จิตใจที่มีนิวรณ์จิตใจที่ หลงอารมณ์ ฉันทะ ความพอใจความเพียร ความไม่ประมาท จะเกิดขึ้น